คนเดียว
อืมเอาน้องก็โล่ตันด้วยเหรอเนี่ย แพ้ขนาดนั้นยังโล่ตันได้อีกเหรอวะ แล้วนี่เราต้องไปเลนไหนกันเนี่ย
เราไป carry เดี๋ยวโอ้โหเราไป carry เราไป carry
เฮ้ย อัพได้ตั้งสามเวล
จะถามกูนะว่าเล่นยังไงกูไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งเคยเล่น
Better, faster, and definitely stronger. Ugh, that stain is never gonna come out.
ทำตัวน่า อร่อยไว้มันจะได้คิดว่าเรากระจายกันอยู่
เออหลอดมาเว้ย
และ
มาหลอดมา เฮ้ยมาหลอดมาสองตัวเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยมาหลอด เฮ้ยมาหลอด double มาหลอดมา
เอ้ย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 กูโดนว่ะ
อย่ามาอย่ามาเฮ้ยมาหลอดอีกตัวหนึ่งโดนไปแล้ว โอ้ยเดี๋ยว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 
มีสปินไหมมีสปินไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยมันไม่เป็น challenger skill นี่หว่า
โอ้โห
Powering down.
สรุปมันคือคือคือ transforming ก็คือเลือกตัวซ้ำกันได้แค่นั้น แล้วก็เปิดมาเวลสาม
ไม่ใช่
Fury!
เฮ้ย
ไม่ใช่
มันมี skill อะไรก็ไม่รู้อ่ะหกเก้าทับหนึ่งร้อยเนี่ย
เออมันแปลงร่างได้
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ย
มึงดูข้างบนเนี่ยเนี่ยมึงดูข้างบนเนี่ยมันแปลงร่างอยู่เนี่ย
เฮ้ย รอด้วย อยากเห็นแปลงร่าง
An ally has been defeated.
โอ้ยเหี้ยมาหลอดกระโดดสามตัวกูจะสู้ยังไงวะ
Have defeated an enemy.
ไหนน้องแปลงร่างเฮ้ยเป็นมังกร
An enemy has been defeated.
ทำอะไรได้ก่อนไถ เฮ้ยมันแปลงร่างกับน้องแล้ว กูบินหนีแล้ว
An ally has been defeated.
เฮ้ยมังกร
An ally has been defeated.
รอรอน้องด้วย เฮ้ยมันแปลงร่างมันแปลงร่าง
เกมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แล้ว กลับร่างเดิมยังไงก่อน เฮ้ยบินข้ามเขาได้ด้วย
ทำไม่ได้ เจ้าต้นหรือว่าคนวะเนี่ย
I see dead demons.
เดี๋ยวดื่มดื่มดื่มอ้าวกลับร่างเดิมแล้วอะ
เอ้ยเอามังกรมังกร
เฮ้ย มาหลอดมา
He has been defeated.
กลับก่อนนะ
Double kill.
เออ กูเนี่ย
อย่างได้เลยอย่างได้
An ally has been defeated.
เลย
เฮ้ยเฮียกระโดดได้ด้วยไอ้สัตว์
จริงเหรอ เอาใหม่ เอาใหม่
โดดลอยแบบเลยอะ
บูแปมเป็นมังกรเหมือนกันปะ
เออไม่เป็นตัวใหญ่อยู่ตอนเนี้ย
ไหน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  Transformation Transformer
That stain is never gonna come out.
มาหลอดมา
An enemy has been defeated.
เฮ้ยทำไมกลายเป็นตัว Dark Slayer อะเฮ้ย ตัว Dark มีสองตัว
มันมีสองตัว
เฮ้ย มันมุดดินได้ด้วยอะ
เนี่ยเออแม่งโดดแม่งโดดไอ้เหี้ย
เฮ้ย เราเรียกไอ้นี่แล้ว มันมีมาหลอดตัวเล็กอยู่
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
รอพี่รอพี่รอพี่
เอ้ย น้องกลายเป็น Dark Slayer ไลลา ไลลา ลาวิว
An enemy has been defeated.
อ๋อมาหลอดมาไอ้ชิบหาย
โอ้น้อง
แล้ว
Your team has destroyed a tower.
ตายคา Dark Slayer เลย
โอ้จัดมาหลอด
You have been defeated. An ally has been defeated.
เหี้ยว่ายิงเป็นกาลีเลยโอ้โห
ตัวไหนไม่รู้อะตายสี่หมีเกี๊ยว
โหมดอะไรวะเนี่ยออกจากเกมมาแล้วกูเห็นมันเขียนว่าอะไรมังมังโหมดเปลี่ยนร่างได้เลยกดชนมาเลย
ประหลาดดี
Ultimate.
โอ้โห skill กาลีคือเฮ่มาก
You have been defeated.
เฮ่ที่แปลว่าดีใจอ่ะ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
cooldown ห้าวิใช้ mana ศูนย์
Onslaught.
วิธีการชาร์จ skill
Your team has destroyed a tower.
โอ้ ว้าว ตื่นตา เราแปลงร่างอย่างเดียว
Your team has destroyed a tower.
Better, faster, and definitely stronger.
น้องมาแล้ว
มันโดดข้ามเลยไปด้วยสัส อ๋อ
อะไร
กูเล่นบนกูโดดมาเล่นกลางได้อะ
จริงเหรอ
I was promised a railgun.
โคตรเหี้ย
เฮ้ยน้องอยากแปลงร่างอีกอะ กูไม่ตีแล้วป้อมกูตีคนดีกว่า
You have defeated an enemy.
น่าจะได้ แปลงร่างบ่อยสุดแวนคนไหนคิววะ
ไม่รู้
An enemy has been defeated.
หน้าตา คล้ายๆกันจำไม่ได้
An enemy has been defeated.
อ่า แปลงร่างแน่แน่เฮ้ยน้องเป็นมังกรตัวเล็กอะ
มันมี skill เออ skill อะไรบ้างของตัวเล็ก
อันนี้ skill กาลี
ว้า
กาลีบ้านกาลีเมือง อันนี้ skill โยนหมูโยนโยนบุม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 แล้วก็ skill สุดท้ายพุ่งเข้าใส่
An ally has been defeated.
โอ้ยมังกรตัวนี้แม่งไม่ถึกเลยว่ะ
Coming for you.
เราจะรู้ไงว่าเราแปลงร่างเป็นมังกรตัวไหนวะ
Enemy ultimate.
สุ่มปะ
Bloodbath.
ถ้าอย่างนั้นอ่ะวิธีสู้ของมังกรต้องออกทารอน
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยสนุกว่ะ
โคตรรัวตัวเลย
น้อง
You have defeated an
<laughs> อะไรก็ ไม่รู้
น้องเป็นมังกรที่ดุเดือดมากดุเดือดเลือดพล่าน
enemy.
อุ้ยถูกงัดเฮ้ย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  กลับดีกว่า
Shut down.
ไม่ตีแล้วป้อมตีคนดีกว่า น้องจะแบบจะแปลงร่าง
ดูน้องอยาก
ร่างขั้นสุดยอด
ดู ดูน้องอยากเป็นมังกรรัว
<laughs> น้องแบบจะเป็นแปลง
Van Helsing in the
ร่างขั้นสุดยอด
An ally has been defeated.
twenty-second century.
เพลงนี่ลอยเข้ามาในหัวเลยนะ
ๆตันให้หน่อยดิ
ตันเลย
ตันให้หน่อยตันให้หน่อย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
เพราะว่าเกมนี้ไม่ต้องถึงมูลาหรอก
Stain is never gonna come out.
เกมนี้น่าจะต้องเป็น เดอะบีท ไม่มีเดอะบีทสู้กับมังกรไม่ไหวอะ
จะบีดอะไรชายหาดบอก หรือว่าจะบีดเทพมรณะ
เดอะบีท
Better, faster, and definitely stronger.
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ดูดเลือด
อ๋อ ดูดเลือดก็ดูดเลือดอยู่มันจะบงจะบีดใครจะออกชายหาดวะ
ก็ชื่อ item มันชื่อเดอะบีท เอาล้ำอยู่เนี่ยกูหมั่นไส้ล้ำอยู่มานานแล้วเนี่ย
มันทำอะไรให้วะกูเห็นมันยังไม่เคยแปลงร่าง
An enemy has been defeated.
โอ้ย เฮ้ยน้องตัวเล็ก
An ally has been defeated.
น้องถูกทุบแล้วตัวเล็ก นายเคยเป็นยัง ถูกทุบแล้วตัวเล็ก
โอ้กูว่าแน่กลัวป้อมกันนี่หว่ามังกรอะ
An ally has been defeated.
การไม่ไหวแล้วนะป้อมอะมังกรไม่งตัวใหญ่จัด
Ultimate! Your tower has been destroyed.
มา พ่ออยากกินใช่ไหม
Shut down!
โอ้น้องตายเลยอ่ะ
Duel powering down.
<laughs> ทำไมคีร่าไม่ตายเลยวะ <laughs> คือเรายังไม่เคยเห็นลาวิวแปลงร่างเลยนะ
An enemy has been defeated.
โอ้โห
Shut down!
เมื่อไหร่น้องได้เป็น
An ally has been defeated.
Dark Slayer บ้างเหรอ อยากเป็น Dark Slayer
Enemy double kill!
Shunizu Babao.
Your team has destroyed a tower.
ต้องคือ อันนี้
An enemy has been defeated. Shut down!
นี่คือเราเรามาเราเราเพลินกับการแปลงร่างจนเราไม่ดูป้อมไม่ดันไม่หาอะไรกันเลย
น้องกันอยู่นะ เพราะว่ามันได้แต้ม
I was promised a railgun.
Ultimate!
บอกอย่าเพิ่งจบขอแปลงร่างก่อน
ปลดล็อก มาลอดมาลอด
อือหือ เออหมั่นไส้ลาวิวแล้ว
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
Van Helsing in the twenty-second century.
อ๋อ มันดำดินแล้วก็เดินได้ใช่ไหม Dark Slayer มาน้องแปลงร่างนะ น้องมัน Dark Slayer แล้ว
Dark Slayer Dark Slayer กด skill ทางขวาบนกระโดดได้นะเว้ย
อ๋อ Gravity เฮ้ย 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 แล้วทำอะไรได้อีกวะ
ตื่นเต้น น้องตื่นเต้น
เฮ้ย ดีเลยนานจังวะ
An ally has been defeated.
หนีก่อนหนีก่อน
You have defeated an enemy.
กูแปลงร่างและกายตายเป็นว่าแปลงร่างไม่ติดแล้วเสียแล้วเสียเสียตั้งแต่แปลงร่างด้วย
จริงเหรอ
เออ
Onslaught. Double kill. Triple kill.
ไหนใครห้าวกับนอน
ตะกรุดตะกรุดเนี่ยโหสกัดได้เท่าไหร่วะไอ้เหี้ย
นอน นอนไปเก็บสแต็กแป๊กใครห้าวกับนอน
An enemy has been defeated.
โดดป่ะเอาโดดไม่ได้ ไปตรง
มาแปลงร่างได้แล้วเดี๋ยวกลับไปแปลงที่บ้านดี กว่าเลือดหมด
Your team has destroyed a tower.
I see dead demons.
น้องเป็นมังกรเล็กอีกแล้วว่า เอาไปไหนกันหมดอะ
แวงบนไหนฆ่าดักสเลเยอร์วะ
<laughs> นอนเปล่า
ปอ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 
น้องบิงช้ารอย้วยรอย้วย
An enemy has been defeated. Ultimate. Your tower has been destroyed.
เอา หมดไปแล้ว ใครมันตามนอนวะ
I was promised a railgun.
An enemy has been defeated. Shut down. Ultimate. An enemy has been defeated.
เฮ้ยอย่าเพิ่งจบคีล่า
Ugh, that stain is never gonna come out.
An enemy has been defeated.
ขอสามทางน้องอยากเล่น
Ally has been defeated.
อ่าเล่นเกมใหม่ก็ได้นอนใจเย็น
เฮ้ยพอถูกทุบเป็นตัวเล็กแล้ววิ่งโคตรไวเลยอะ
ไอ้เหี้ยดูดเลือดเดอะบียังดูดไม่ทันเลยอ่ะ
Enemy double kill.
พอถูกทุบเป็นตัวเล็กวิ่งไวมากเลย หนีทันหมดเลยอะ
Shut down.
Van Helsing in the twenty-second century.
เดอะบีก็ไม่ทันอ่ะ ดูดเลือดไม่ขึ้น
<laughs> สรุป The Beach ดีไหม The Beach
อาจจะต้องเดอะบีสองอัน
มา น้องแปลงร่างได้แล้ว ไหนจะนัวกันตรงไหน
I see dead demons.
ฮันแน่ ฮันแน่ เฮ้ยมีเอ็นเอ็กน้อง
Coming for you. Your tower has been destroyed.
มันเป็น Dark Slayer แฮ่
An enemy has been
ไหนนัวกันตรงไหน
มีไอเทมมีไอเทมอะไรดูดเลือดอีกวะ
defeated.
ไม่รู้สิ ฮันแน่ ทำไมไม่มีใครเล่นกับน้องเลย มันดูตรงไหนอะว่าแบบว่าเวลาเราจะแปลงร่างจะหมดแล้วอะ
มันจะมีแถบ status ขึ้น
An ally has been defeated.
โอ้โดดสักทีไม่ได้ลงเลยเย้ย
ฮันแน่น้องโดดหนี
Shut down.
Oh, powering down.
โอ้โหเลือดเท่าไหร่ โอ้โห
ถ้า ขี้โกงอะ
มาหลอดเลือดหมื่นสี่ประกาศเลือดสองหมื่น
<laughs>
Enemy ultimate.
ไอ้พวกนี้มันรู้นี่หว่า
An enemy has been defeated.
แต่มันก็ตีไม่แรงนี่ เกี่ยวปะ
ไม่รู้ไม่ได้ดู
เฮ้ย เกมพลิก
Double kill.
รอน้องด้วย รอน้องด้วย เอาจริงนะ เป็นมังกรตัวเล็กดีกว่า มังกรตัวเล็กยิงไกล แต่ว่ามันเลือกไม่ได้อะ จะเป็น Dark Slayer โจมตีระยะใกล้ หรือ Drake Monster ตีระยะไกล
เลือกได้เหรอ
เลือกไม่ได้
อ่า
An enemy has been defeated.
รอด้วย รอด้วย อ๋อ ตายเกิดไม่มีผลตอนแปลงร่างด้วยแฮะ
Van Helsing in the twenty-second century.
รู้สึกเกมมันเร็วขึ้นป่าวะ
ไม่นะ ถูกทุบจนตัวเตี้ยเปล่า
อืม
Better, faster, and definitely stronger.
An ally has been defeated.
โอ้โห อื้อหือ โดดกันเป็นลิง
An ally has been defeated.
โดดข้าม
An ally has been defeated.
เออยิงไม่เข้าอ่ะ
An enemy has been defeated.
คือไม่มีอะไรให้กดเลย
เกมพีค โอ้ยอย่างนี้นะรู้ไหมต้องเล่นต้องเล่นตัวไรปอ
เล่นอะไรอ่ะ
Ultimate.
เล่นอารัม
จริงเหรอ แล้วเราจะตีพวกเขาแรงเหรอ
เออตีไม่แรงอ่ะเอาไงแปลงร่างก็ตีแรงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
An ally has been defeated.
จริงเหรอ แปลงร่างตีเท่ากันเหรอ
เว้ย ไม่รู้เลย
Your tower has been destroyed.
แต่ที่แน่ๆคือถ้าเกิดมึงเล่นกูมากูกดจับปุ๊บมึงก็ตายอ่ะ
Your tower has been destroyed.
เราต้องเล่นอารัมสองตัวเลยเหรอ
เงยบ้าเลย เอาใหม่ครั้งหน้าเปลี่ยนตัว
ได้เหรอ
An ally has been defeated.
อ๋อเยอะบอย
ดู Dark Slayer สามตัว